คุณขึ้นเวทีเชียงรายเนี่ย คุณเอามีดเสียบพีรพันธ์แล้ว หลายคนถามบุรวีเสียบยังไงวะอ้าว ก็มันไปประกาศค่าไฟสามบาทเจ็ดสิบอ่ะ มันไปประกาศค่าไฟสามบาทเจ็ดสิบนะ อ่า ทั้งทั้งที่พีรพันธ์ไม่เคยประกาศ อันนี้แล้วมันบีบพีรพันธ์ ถ้าถามว่าพีรพันธ์ทำไม่ได้พีรพันธ์เสีย ทั้งทั้งพีรพันธ์ไม่เคยประกาศ แต่คนประกาศ เป็นคนไม่ได้อยู่ในรัฐบาล นะที่เป็นพ่อนายก แล้วมีอำนาจอะไรที่ไปประกาศตรงนี้ รัฐมนตรีพีรพันธ์เนี่ย เขาเป็น เจ้ากระทรวงตัวจริงของกระทรวงพลังงาน เคยได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ประกาศผลงานในเรื่อง พลังงานเมื่อปีที่แล้ว ว่าจะตรึงราคาไฟฟ้าไว้ที่หน่วยละ สี่บาทสิบแปด สตางค์ และคงค่าไฟฟ้าสำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนจน ที่ใช้ไฟไม่เกินเดือนละสามร้อยหน่วย ไว้ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์เห็นไหม นี่บีบเต็มที่แล้วก็คือสามเก้าสตางค์สามบาทเก้าสิบ สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์คือเกือบสี่บาทขาดไปหนึ่งสตางค์ แต่ พี่เหลี่ยม พี่เหลี่ยมเขาประกาศบนเวทีสามบาทเจ็ดสิบ ถามว่ามันทำได้ไหม ผมถามใจคุณพีรพันธ์คุณทำได้ไหม คุณพีรพันธ์บอกไม่รู้มันอยู่ที่คณะกรรมการ เพราะมันมีรายจ่ายเยอะแยะไปหมด คนที่ไม่รับผิดชอบมันพูดได้ไง พูดได้ แต่ต้องดูเหตุผลผมก็พูดได้แต่ผมต้องดูเหตุผลผมบอกควรจะ ยูนิตละสองบาทผมก็พูดได้ที่จริงมันเป็นไปไม่ได้ นะยูนิตละสามบาทผมก็พูดได้แต่มันเป็นไปไม่ได้ ยูนิตละสามบาทเจ็ดสิบ มันพูดได้คุณพูดได้ พี่เหลี่ยมพูดได้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถึงเวลาเสียใครเสียล่ะพี่เหลี่ยมเสียไหมบุรวีเสียไหมไม่ ไม่เสียเพราะผมไม่มีหน้าที่พี่เหลี่ยมไม่มีหน้าที่ คนเสียคือพีรพันธ์นะ นี่คือกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการแซะ พรรคการเมืองอื่นเขา หลายท่านอาจจะอ่านไม่ออก แต่ผมอ่านชัดผมอ่านออก ผมรู้ เพราะเขาชื่อพี่เหลี่ยมไง เขาชื่อพี่เหลี่ยม นี่คือเหลี่ยมคูของเขาในการที่จะ สาดโคลนไปถึงพีรพันธ์ ว่าพีรพันธ์ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอกไอ้สามบาทเจ็ดสิบอะ ถ้าทำได้ ก็หมายความว่าต้องเอาเงินจากภาษีกรของประชาชนมาโปะ ไหนจะโปะตรงนี้ก็ต้องโปะน้ำมันด้วยไหนจะโปะเรื่องน้ำมันก็ต้องไปโปะเรื่อง เงินที่แจกคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นด้วย บ้านเมืองมันยิ่งชิบหายหนักไปอีก ฉะนั้น ในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ย ค่าไฟจะอยู่ประมาณยูนิตละสี่บาทสิบห้าสตางค์ ลดลงแค่สามสตางค์แค่นั้นเอง ลดลงแค่สามสตางค์แค่นั้นเอง ไม่ใช่ลดลงมากมาย ฉะนั้น ตอนเนี้ยที่ผมทราบว่าคุณพีรพันธ์กำลังร่างกฎหมายกำกับ การประกอบกิจการการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงเขาร่างเสร็จแล้วแก้ไขต้นร่างกฎหมายเสร็จแล้ว แล้วมีกติกาสำคัญ ที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน คือไม่ให้ปรับราคาน้ำมันขึ้นลงรายวัน หรือระบบ พิสูจน์ต้นทุน และยกเลิกการอ้างอิงราคาน้ำมันจากตลาดสิงคโปร์ คือเราถูกหลอกมานานแล้วไง ถูกหลอกมานานแล้ววันดีคืนดีก็ขึ้นราคาน้ำมันวันดีคืนดีก็ลด ลดเป็นรายวันขึ้นเป็นรายวัน มาเป็นรัฐมนตรีก็ไม่รู้ว่ามันต้นทุนเท่าไหร่กันแน่ เพราะมันไม่บอกไง ไม่บอกหลอกประชาชนมามากเกินไปแล้วนานเกินไป ก็ต้องออกกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ ความจริงใจของ คนที่เข้ามาสู่วงการเมืองเนี่ย มันไม่เหมือนกันมันผิดกัน บางคนเข้ามาเพราะ เพราะผลประโยชน์ ที่ยังไม่พอไง ยังไม่พอ รวยมหาศาลสะดือบวมอย่างนี้ยังไม่พอครับยังไม่พอแต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรผมไม่อยากจะไปก้าวล่วงอะไรมากมายนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะท่านก็บอกแล้วเข้าเข้ามาคราวนี้ท่านจะเข้ามาสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน แต่ณวันนี้ยังไม่เห็นประโยชน์อะไรเลย มีแต่นโยบายมีแต่ผลงานหรือมีแต่อะไรเก้าสิบวันของรัฐบาลอึ่งไข่ หรือรัฐบาลเฉาชุย เฉาชุยเนี่ย มีแต่แนะนำประชาชนประชาชนบอกโอ้ไม่ไหวแล้วแย่แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ทำไมไม่มีเงินเลยตลาดไม่มีเงินเลยค้าของไม่ได้เปิดท้ายขายของก็ไม่ได้ตลาดก็ขายของไม่ได้พี่น้องก็ไม่มีเงินจะจับจ่ายใช้สอยนี่จะแก้ปัญหายังไงคุณต้องพูดให้มันตรงจุด พูดให้มันตรงจุด ไม่ใช่พูดแต่ละแต่แต่ไปเอาค่าไฟต้องสามบาทเจ็ดสิบคุณพูดเพื่อหาเสียงเพื่อเอาใจประชาชนแต่สิ่งที่พูดหาเสียงเนี่ย ซึ่งมันเป็นสัญญาประชาคม มันทำได้สักอย่างไหมวะ มันไม่มีสักอย่างเลยที่คุณทำได้ ผมออกมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าตื่นเช้าเข้ามาก็ด่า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 ทุกวันก็ใช่สิผมยอมรับ ผมวิพากษ์วิจารณ์ได้ผมเป็นเจ้าของประเทศเหมือนกัน และผมก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านนอกสภาไม่ได้เดือดร้อนกับบานใคร ไม่ได้เดือดร้อนบิดามารดาหัวกับบานใคร นะ โอ้ยบุญรวีมึงพูดไปมึงไม่มีทางได้สสนู่นก็กูไม่ได้เป็นหมาในคอกใคร คนอย่างบุญรวีไม่เป็นหมาในคอกใครมึงจำไว้ หลายคนบอกย้ายไปอยู่นู่นเสียใจสสย้ายกูไม่เอากูจะอยู่ตรงนี้ ผมบอกมันอย่างนี้นะ ถ้าคนอย่างผมลดศักดิ์ศรีหรือลดความเป็นเป็นคนไปเป็นหมาในคอกเขาอะมันเป็นไปนานแล้วสสอะนะมันเป็นไปนานแล้วคนเรามันต้องมีศักดิ์ศรีมีอุดมการณ์ของเขา ผมมีอุดมการณ์ของผมอย่างนี้ ประชาชนไม่เลือกก็ปิดพรรคไปก็แค่นั้นเองมีอะไรไหมล่ะ มีอะไรไหม เออแต่ทุกวันนี้ทำหน้าที่เพื่อประชาชน แล้วดูสิ คุณออกมาบอกเก้าสิบวันของรัฐบาลคุณแพทองทายแพทองทาน นะไม่ใช่แพทองโพยทองทองอะไรนะเอา เอาเอาชื่อชัดๆเลย นะ ไล่เขาไปขุดดิน นะ ขุดดินริมตลิ่งริมแม่น้ำริมทะเลสาบเอาเอาไปขายได้ ชาวบ้านฟังก็เหมือนกับนั่งหัวเราะไง จะเอาเครื่องมือที่ไหนไปขุดดินแล้วไปขายที่ไหนวะ ผมมาคิดในมุมกลับอีกทีมันไม่ใช่หรอกนี่คือ โยนหินถามทางไง ถามทางเรื่องอะไรก็กูจะหาเงินไง หาเงิน ให้รัฐบาลเนี่ยไปลอกคลองไงอ้างน้ำท่วมแล้วก็ไปลอกคลองไปขุดแม่น้ำขุดชายตลิ่งขุดอะไรเพื่อเอางบประมาณไปใช้และไอ้งบประมาณพวกนี้ มันไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วก็อ้างบุญคุณกับประชาชนเห็นไหม ว่าผมทำแก้มลิงเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมเชียงรายไม่ให้น้ำท่วมเชียงใหม่ผมมาขุดแม่น้ำปิงผมขุดไอ้ตรงนี้ผมลอกตรงนี้ผมนั่งนี่ใช้เงินไปเยอะแยะเข้ากระเป๋าใครบ้างวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งหรือเปล่า